อืม หน้ายางเริ่ม ไม่สวยแล้วครับรอยขีดเกิด อ่าเหลือนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ย้ายนะครับเพื่อนเดี๋ยวจะหา มุมหน่อย เออ มุมนี้พอได้ครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะย้ายมาฝั่งนี้แล้วกันนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะย้ายมาฝั่งนี้นะครับเพื่อน นี่ฝั่งนี้ผิวมันค่อนข้างเรียบ ที่อื่นเนี่ย นี่กระดูตูตีดตะปุ่มตะปำเนี่ย ไม่ได้นะเพื่อน ก็น่าจะเหลือแค่นี้ ไปถึงเนี่ยผมได้ตัดทิ้งอ่ะโค่นโค่นทิ้งอ่ะเน่าแล้ว สวนยางสวนเนี่ย เน่าครับ <laughs> วันนี้มาแก้ไขก็คงจะได้สัก สองสามปี ไม่ได้ตัดขายนะครับเละแล้ว ย้ายครับเพื่อน ย้ายเลย ก็จะเอา นี่ครับแผลเก่าทางนี้นะครับเพื่อน แผลเก่าทางนี้ ก็จะเริ่มจากตรงนี้เลย เนี่ย แผลเก่าตรงนี้ ก็จะเริ่มจากตรงนี้ แถวนี้ก็น่าจะเป็นโอ้ปีแรกๆนานแล้วครับ หลายปีแล้ว ต้องสัก เอ่อ สองสามมีดครับเปิดใหม่แบบนี้ สองสามมีดเขาถึงจะออกดีนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมก็จะไล่ไป โอ้นะทีละต้น ไม่รู้จะเหลือให้กี่หรือเปล่านะเพื่อน หมดแล้ว ตัวนี้เละเละ <laughs> ชิ้นดีเลย ดูตูดตีนะเพื่อน หาที่ลงไม่ได้เลย <laughs> จะลงตรงไหนดี เออ จะเป็นมุมนี้แหละ ตรงเนี้ยเรียบสุดเดี๋ยวคงจะย้ายมาฝั่งนี้แล้วกัน สองสามถ้วย แต่ก่อนเนี่ยคงออกเยอะครับ สองสามถ้วย เนี่ย ถ้วยแตกๆใบเดียวก็ไม่เต็มครับเพื่อน <laughs> โอเค น้ำยางเขาอยากไหลอยู่นะเนี่ย ต่อเข้าไปก็ซึมแล้ว ต้นนี้ยังพอได้ครับเพื่อน แต่เอายาวอีกหน่อย กรีดให้ไม่เต็ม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 หน้าครับ เอ๊ะต้นนี้ได้ หาก่อนหาก่อน หามุมก่อน อืมตรงนี้ก็พอได้ครับยังพอมี พื้นที่อยู่ เนี่ยสั้นไปนิดเดี๋ยวผมจะ เอามาให้ถึงตรงนี้ ต้นใหญ่ลวดสั้น นี่ โอเค เดี๋ยวผมก็จะไล่ใหม่นะครับเพื่อน ไล่ใหม่ ทุกหน้าเลยแล้วกันนะครับ เจ้าของเดิมเขา กินยังไงไม่รู้โอ้ ปวดหัวตึบปวดหัวตึบ ต้องเริ่มใหม่หมดเลยเพื่อนหน้าไหนที่มัน ไม่ได้มันหมด หมดแล้วนะครับเพื่อนอย่างเงี้ย ต้องย้ายละนี่เดี๋ยวผม กระโดดข้ามแล้วกันอย่างต้นนี้ ผมก็จะกระโดดข้าม อ่าลงมา ข้างล่างนะครับ ไม่ว่า ไล่มาหมดเลยแล้วกันเพื่อนโอ้ย งานช้างงานช้าง ช้างครับ ต้นนี้ต้นเล็ก ต้นเล็กมาก แต่ อายุได้ อายุได้ก็เปิดได้นะเพื่อนเปิดไปเลย จะได้ ช่วยๆเป็นเพื่อน กันไปนะครับ ย้ายลงข้างล่างหน่อย ก็ ข้างบนเนี่ยไม่เรียบแล้ว น้ำยางเขา อยากจะไหลอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย หน้ายางเขามันหาที่ กรีดไม่ได้แล้ว แต่น้ำยางนี่เขาอยากจะไหลอยู่นะ เดี๋ยว ไล่ไปเรื่อยๆครับเพื่อนประมาณ สี่ห้าแถว